สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะ สวัสดีคนเลี้ยงไส้เดือนทุกท่านค่ะ วันนี้เราพาเพื่อนๆเข้ามาที่เรือนไส้เดือนเช่นเดิมค่ะ เราจะมาพูดถึงวิธีการผ่านน้ำนะคะ ก่อนจะไปผ่านน้ำได้ขี้วัวนมของเราต้องผ่านการแช่มาแล้วสองรอบ รอบละสองคืนค่ะ อันนี้แช่ไปแล้วรอบแรก ก็เราก็มาถ่ายน้ำออก ก็คือเปิดน้ำทิ้งที่บ่อพักน้ำตรงนี้ แล้วเราก็เปิดน้ำอีกรอบหนึ่งเพื่อที่จะแช่อีกสองวัน ค่ะ พอแช่สองวันเราก็เปิดก๊อกน้ำผ่าน เอ่อ เปิดปล่อยน้ำทิ้งนะคะ ไปเสร็จแล้วเราก็เปิดใหม่ เปิดใหม่ เอ่อ และนี่คือ เอ่อ รอบที่สามที่เราเปิดน้ำเข้าในบ่อแช่ขี้วัวนะคะ แต่รอบที่สามเนี่ย เราจะไม่ปล่อยน้ำทิ้งค่ะ เพราะว่าเราจะถือว่าเป็นการล้าง ก็คือการผ่านน้ำของเรานั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนกันเลยนะคะ เราจะใช้ บุ้งกี่แบบนี้ที่มันมี ตาห่างๆเพื่อที่จะให้ กรองน้ำได้ แบบนี้นะคะ ค่ะ โอเค เราจะใช้บุ้งกี่ตัก ตักน้ำขึ้นมา มาใส่ในเข่ง เข่งอันนี้ก็จะ เป็น มีรูผ่านน้ำได้ ค่ะ เรียบร้อยนะคะ เราก็คือใช้บุ้งกี ที่มีลักษณะมี น้ำผ่านได้แบบนี้นะคะ บุ้งกี แล้วเราก็ตัก ขี้วัวในบ่อแช่ ที่เราได้เปิดน้ำไว้เมื่อสักครู่นี้ เอาไปใส่ใน เข่งที่มีรูผ่านน้ำได้ แบบนี้ค่ะ น้ำก็จะไหลออกมาแบบนี้ ค่ะ ในลักษณะนี้นะคะ อันนี้เราก็ไป ใส่กระมังเจาะรูที่เป็นกระมังเลี้ยงไส้เดือนได้เลย เท่านี้ค่ะ นี่คือวิธีการผ่านน้ำ ในแบบของลุงป้า สู้ๆนะคะ